กูเหลือตอนแล้ว
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับว่าวยักษ์นะครับ ว่าวยักษ์ขึ้นแล้วครับผม ขึ้นแล้วครับผมว่าวยักษ์ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับว่าวยักษ์
โอ้ โอ้ยติดเฉยน้องอะไรว่ายักษ์กินลมเยอะ
ติดลมเฉยนะครับ ติดลมแล้วติดลมแล้ว ติด ติดลมแล้วนะครับดึงให้ไหวนะครับ <laughs> พอแล้วนะหยุดก่อนพอแล้วหยุดก่อนนะติดลมแล้ว
ไม่ใช่เติ้ล ใช่เดอร์วิงไม่ใช่ปิว
โหว่าวยักษ์ติดลมนะครับพี่น้องชาวว่าว ลมเบามากครับพระเจ้า
ไปนู่นไหม
นู่นไปผูกไว้นู่นเลย ผูกค้างไว้เลย โอ้ติดลมเฉยอ่ะสุดยอดครับดูครับทีมงานเดี๋ยว เราไปสัมภาษณ์ทีมงานก่อนนะครับ เป็นไงครับน้องๆครับวิ่งเหนื่อยหรือเปล่านะครับ ไปสัมภาษณ์ทีมงานก่อนนะครับ วิ่ง วิ่งว่าวยักษ์นะครับไม่ธรรมดานะครับ ครับนะครับขนาดเป็นนักฟุตบอลนะครับหอบแห้งแขกเลยครับ ได้ยิน ได้ยินแต่เสียงครูนะครับกุ๊กกักกุ๊กกัก
บอกเลยว่าเขาแน่
ได้ยินเสียงครูนะครับลากกระดิ่งกุ๊กกักติดลมนะครับ โอ้ไม่ก็ยักษ์ติดลมนะครับพี่น้องชาวว่าวลมเบามากครับแต่ติดลมนะครับ มันไปได้ไง ไอ้คนพูด
คนนี่แหละ
ไปไม่ได้มันติดว่าวตัวนั้น โอ้
เขาบอกว่าเขาจะเอาลงเดี๋ยวว่าหนึ่ง
มันถอยแล้ว มันไม่ติดลมหรอก
ว่าหนูเขาน่าลงเขาบอกว่าจะเอาลง อืมเขาบอกว่าจะเอาลงเปลี่ยนหางยังไม่เอาลงเลย
ถ้าได้เชือกอีกประมาณสักร้อยเมตรอ่ะ พอดีเลย
เชือกหมดบ่
เชือกหมด ค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยก็
เชือกหมดอีก จะได้อีกไม่แน่เลย
อ่า ปล่อยดึงไปไหนลิศค่อยๆปล่อยเชือกหมดทางไปแล้วนะ
ถอยถอยว่ะเออ ถอยไปเอามาใหม่
ว่าถอยแล้วจะไม่ติดแล้ว ลมยังไม่มานะครับ ไม่ธรรมดานะครับ วิ่งว่าวยักษ์นะครับ เออลืมไปน่าจะถอดหางออกแล้ววิ่ง
ใส่เด็ก
ลมเบางี้ถอดหางเลย
เฮ้ยอยู่แล้ว
เฮ้ย ล้มอย่างเบาๆยักษ์ขึ้นได้
อยู่แล้ว
ฮะ ติดไหม
อยู่แล้ว
โอเคติดแล้วก็ปล่อยอย่างงี้
เอามาดึงให้เชื่อเอา
นี่นะ แสดงว่าลมแสดงว่าลมดีเหมือนกันนะเนี่ย
เอาให้รู้เอา ตอนนี้เชื่ออีกนิดนึงเป๊ะเลย
โน่
อยู่ไหม เออเห็นไหมล่ะ อยู่แล้ว
สุดยอดเลยว่าวยักษ์อยู่ลมเฉยนะครับพี่น้องชาวว่าว โอ้โห มันโคตรสุดนะครับตัวนี้ครับถ้าไม่หักก่อนนี่ได้ลุ้นรางวัลเลย เสียดายมากเลยครับ
ตรงมากแต่มัน
แต่ลมมันประคองไง
มันถอยอยู่นะครับ
ลมมันประคอง
ลมยังไม่นั่นเท่าไหร่
ก็อีกประมาณสักสามทุ่มได้ได้การเลย
ยังไรเนี่ย
ครับติดติดลมนะครับเนี่ยโอ้ไม่ธรรมดา
ติดแล้วพี่ ติดแล้ว ติดแล้ว ติดแล้ว
ลมนะครับเป็นวิ่งว่าวยักษ์นะครับวันที่ สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับโดย ทีมงานชาวว่าวนะครับที่จะมาแข่งว่าวนะครับ ติดลมไปแล้วนะครับ
ได้เชื่ออีกนิดหนึ่งเนาะพอดีเลยเนาะ
ใช่
นะแต่ว่าโดนเราทับ แล้วมันก็โดนมาว่าวเสียบหัวอีก ว่าวอยากเขาไล่สด
อัดวิดีโอ
เขาจับลงยูทูบ
ถอยแล้วนะครับถอยแล้ว
มันหนักห้างกันเลยมันไม่สูงลมมันไม่แรงพอเลย
ถอดหางแล้ววิ่งใหม่ให้เดินช่วยวิ่ง
โอเคนะครับผม
เออ